สวัสดีครับหมอเก่ง Channel วันนี้หมอเก่งเห็นอะไรเอ่ยว้าวเครือต้นแตงโมครับ สงสัยมันเกิดเองครับไม่ใช่เกิดเองหรอกครับหมอเก่งมาเหน็บปลูกไว้ใต้ต้นส้มโอนะครับเห็นไหมครับอันนี้คือต้นส้มโอหมอเก่ง เหน็บมาปลูกไว้เห็นได้ผลผลิตแล้วนะครับเดี๋ยวหมอเก่งจะมาดูนะครับพาท่านผู้ชมมาดูว่าวิธีดูแตงโมแก่หรือแตงโมมันสุกแล้วดูยังไงบ้างนะครับหมอเก่งก็จำไม่ได้นะครับว่ามันผสมเกสรตรงไหน เราก็จะมาดู ตามมาดูตามมาดูตามมาดู ตามมาดูตรงนี้เลยนะครับ แตนแตนแตนเจอลูกแล้วครับเจอลูกแล้วครับจะมีปัญหาของหลายๆคนนะครับปลูกแตงโม เราไม่ได้นับวันผสมเกสรนะครับเพราะว่ามันเยอะบางครั้งมันเยอะเราจะรู้ไงว่ามันสุกครับหมอเก่งก็ใช้วิธีง่ายๆครับนี่ครับ ดูที่ขั้วมือนะครับเดี๋ยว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 หมอเก่งหามุมสวยๆก่อนนะครับ นี่ครับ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  ดูที่ขั้วมือนี่ครับเห็นไหมครับ อันนี้คือขั้วมือของแตงโมครับ แปลว่าลูกนี้เห็นไหมครับมันแห้งมันแห้งครับนี่มันแห้งเทียบกับขั้วมือตรงนี้นี่มันยังไม่แห้ง อันนี้มันไม่มีลูกครับขั้วนี้ครับแต่ว่าขั้วนี้มันมีลูกครับนี่ครับ ขั้วมือมันแห้งแล้วแปลว่าลูกนี้น่าจะสุกได้เวลาเก็บเกี่ยวแล้วนะครับนี่ครับ นี่ ลูกนี้ก็น่าจะประมาณ สามกิโลนะครับลูกนี้ครับออร์แกนิกแท้ๆเลยนะครับตามธรรมชาติเดี๋ยวหมอเก่งจะทำการเก็บเกี่ยวแตงโมนะครับดูอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้ครับ ขั้วมือตรงนี้มันแห้งแล้วแปลว่ามันสุกแล้วครับ แล้วก็จะเก็บเกี่ยวเลยครับ เก็บเกี่ยวผลผลิตครับลูกนี้ครับ นี่ครับเราก็จะได้แตงโม โอ้โหลูกใหญ่อยู่นะครับประมาณ สามกิโลนะครับลูกนี้ครับนี่ครับ อ่า เดี๋ยวจะหมอเก่งจะทำ ไปตัดให้ดูนะครับว่ามันสุกขนาดไหนแล้วครับนี่นะครับเราก็ได้มาแล้วเดี๋ยวจะลองดูนะครับว่าแดงจริงหรือเปล่าครับอุ้ยเสียง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงครับนี่ไงครับ โอ้โหเห็นไหมครับสุกจริงๆด้วยครับออร์แกนิกแท้ๆเลยเสียงกรอบกรอบ แดงโอ้โหแตกเลย กรอบมากเลยนะครับอือหือ อ่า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  เอาเป็นชิ้นดูสิครับเป็นตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นดูสิ นี่นะครับในการเลือกแตงโมนะครับ สุกง่ายๆเลยนะครับดูที่ขั้วนะครับเห็นไหมครับ น่ากินมากเลยนะครับ โอ้โหเสียง อือหือแบบนี้กรอบอร่อยแน่นอนครับ โอ้โห เป็นไงบ้างล่ะครับในการเลือก ดูว่าแตงโมสุกตอนไหนครับขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับที่ติดตามช่องหมอเก่ง Channel ขอบคุณครับ